อัดคลิป คลิปที่ 3 อัดคลิปช่วง รวมอัปเดตทุกอย่างที่ Mini World อัปเดตมาตั้งแต่เวอร์ชันแรกของ Mini World ที่สร้างมาแล้วก็มาดูเวอร์ชันแรกครับผมก็จะเป็น patch
แล้วนะครับ มีความอุดมสมบูรณ์
0.5 นะครับผมเป็น patch ของ
มีต้นไม้เยอะมากๆนะครับเขียวชอุ่มไปทั่วทั้งพื้นที่เลยต้นไม้เนี่ยเป็นต้นไม้ป่าดงดิบนะครับ
Mini World เวอร์ชัน 0.5 นะครับผม patch ป่าดงดิบนะ
มีความสูงแล้วก็มีเถาวัลย์ด้วย และบาง
กับบอสตัวใหม่อย่าง ขนนก เอ้ยขนนกขนนกเลย มาแล้วก็ต่อไปเป็น short แล้วกันนะทุกคน short หาง่ายกว่า ต่อไปนะครับผม จะเป็นเวอร์ชันเรือนะ เพลนะผม นะ เป็นเวอร์ชันใหม่ เวอร์ชันทะเล แล้วก็ตามมาติดๆนะครับผม ด้วยเวอร์ชันไม่ค่อยติดมากหรอก เวอร์ชันล่าสุดเลยนะผมน้ำแข็งนะ ก็มี3อัปเดตนะสำหรับMini World Update patch นะครับผม patch Mini World Update โอ้นี่ไงของสมัยก่อนปะมีของสมัยก่อนเรามาดูแบบเวอร์ชันสมัยก่อน
ได้ชื่อ map สำคัญเนี้เป็นว่า มินิไฮปึ๊บอบรมอันนี้
เราไม่ได้มาดูการฝึกอบรมแต่เรามาดูการ
เราไม่ต้องไปสนการให้ ครึ่งทาง อันนี้เราได้ไหม
ตั้งค่าของสมัยก่อน
ค่อยเลิกเล่นไป ไม่แนะนำ
ไหนอะของสมัยก่อน เผื่อว่ามันมีสิ่งทรงจำ
ไม่คือที่ต้องอธิบายไว้
ใช่มันมีไอ้นั่นอยู่ อะไรนะ ที่มันอัปเดตสัตว์คลาสสิกเข้ามาและไอเทมคลาสสิกล่ะ
จะไม่ทำใน
กลับมาเถอะ
กำหนดไว้อยู่ที่กว้าง ได้กว้างสิ
นี่ของสมัยก่อนด้วย
16 2 เราก็ใช้อันนี้มาวัดขนาดของเราก่อน
ไอเทมของสมัยก่อนโอเคแค่นี้แหละจบแล้วบ๊ายบาย
เราก็วัดขนาด ขอปรับนี้ให้
2